ท่านนายอำเภอราษีไศลท่านพัฒนาการอำเภอราษีไศลท่านประธานครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลราษีไศล ร้อยเรียงดวงจิตดวงใจของพี่น้องชาวคปสอราษีไศลเขาบอกให้ประกาศ เขาบอกให้ประกาศว่าที่สุดของที่สุดและไม่มีที่ที่จะสิ้นสุด ขอเสียงปรบมือให้แก่ทางสีเขียวครับ
ชีวิตหมอลำ มันก็ต้องร่อนเร่แสดงไปตามสถานที่ต่างๆ ความหลักกับบ่เคยสมหวังจักเถื่อกับผู้ใด นี่แหละเนาะชีวิตหมอลำ
ลืมบทค่ะลืมบท มือนี้คณะหยัง สีเขียวนครศรีสิไปทำการแสดงอยู่โรงพยาบาลราษีไศลงานปีใหม่
สีเขียว
มือนี้เป็นมือดี เดี๋ยวเฮาสิเลี้ยงซอยจูหมูโตหลังจากแสดงแล้วบ่เป็นบ้านเฮาไปเพื่อน ขึ้นรถกันขึ้นรถ
ไปเข้าไปไปโรงพยาบาลราศีสไลด์ เป๊ะเป๊ะเป๊ะ โอ้ยอีหมอเขาเลยโรงพยาบาล เลี้ยวกลับเลี้ยวกลับ
สิบวันอันตราย
เงี้ยเงี้ยเงี้ยเป๊ะ หมอหมอ นี่บอกโรงพยาบาลราศีส
ตัวตัวหมอครับไผ่เฮ้ย
นี่บอกโรงพยาบาลราศีสไลด์
นี่ละนี่ละนี่ละตัวเป็นๆละนั่นละพอยังอยู่หันก็เมียเล่าน่ะ
พออคือสิรอเนาะ
โอ้ก็รอละเนาะว่าว่าสั้นว่าได้เห็นว่าเป็นพอราศีเด้อเรารอป่านนี้
มันอยู่ติดนิ่มน้ำมูล
จ้ามีน้ำมีน้ำมากมาย
วันนี้เราจะมาทำการแสดง ได้ล่ะ
โตละเนาะหมอลำเด้
ปวดท้อง ปวดท้อง
ไม่ขอยไปใส่ตัวหนึ่ง
ปวดท้อง ปวดท้องยังแห้ง
เฮ้ยเจ้าเป็นหยังเฮาสิไปเต้นแล้วนะเจ้ามาปวดท้องยังยังมีปวดขี่บ่เลยที่ไหน
ปวดท้อง
ปวดยังไงปวด
ปวดท้องอีหลี
ออกลูก
พ่อแม่
บ่เลยจะไหวบ่
พ่อไหว
บ่ไหวบ่ไหวเดี๋ยวข่อยไปเอา
หมออยู่นี่ครับหมอ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ดิลกฤทธิ์ทองแสงครับ เป็นนายแพทย์โรงพยาบาลราษีไศลนะครับเด้อ ไอ้คนไข้เป็นที่ไหนมาเนี่ยครับ
เจ็บท้องค่ะเจ็บท้องเจ็บหลายหมองแห้งเจ็บหมองหายเจ็บหมองอีเจ็บหมองอีเจ็บหมองหายนะ
เดี๋ยวให้หมอเอ่อซักประวัติก่อนนะครับ ปวดท้องปวดหัวนอนบ่หลับกระไซกระซับตับพิการ ปวดจนจะเป็นลมตดบ่ออกแม่นบ่ครับ เอาจังซี่เดี๋ยวให้หมอคำเบิงเลยนะครับเด้อ อ่ะพูดแล้วละวินิจฉัยได้แล้ว ใส่ติ่งมันอักเสบ
รักษาจังไดล่ะหมอ
พาอย่างเดียวครับ
บ่พาบ่ได้บ่มื้อนี้เฮามีการแสดง
ตายครับถ้าบ่พานี่ตาย
เฮ็ดจังไดบัดนี้เอ้ย
ตาย
ตายเจ้าสิยอมตายหรือเจ้า
เดี๋ยว หมอไปเตรียมห้องผ่าตัดก่อน
อ้าวโทรหายแม่นะ
เจ้าไหวบ่เอ้ย
ไม่ไหว
โอ้ย เหยียบทรงเจ้าของ เอาค่ะเจ้าบ่ไหวข้อยสิโทรหาแม่เด้อ
ฮัลโหล
แม่มื้อนี้โตต้องเป็นโตจริงและล่ะ
ตัวจริง
โตเป็นสำรองมาตลอดชีวิตแมันบ่เอ้ยเข้าใจ
ตัวจริง ตัวจริงอีหยัง
มื้อนี้เอ้ยพาด่าเราบ่ไหวอีหลีเราต้องพาใส่จริง
หาใส่จริง
โตมาเต้นแทนเราเด้อ
อุ้ยไหนเลยเอื้อยพร้อม
เออพร้อมพร้อมเด้อ
เอออุ้ยโทรหาผู้บ่าวก่อนอุ้ยดีใจ หาพี่โดมก่อนนะกริ๊งกริ๊งกริ๊ง กริ๊ง
ไอ้โทรมาวะ
โดมใครโทรมา
เดี๋ยวพี่ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ครับผม
พี่โดมเหรอคะ
ใช่ครับ
ไอโดมมันนี้เขาเด็กเป็นแดนเซอร์ตัวจริงได้เพิ่นเพิ่นมาเบิ่งเขาได้บอเขาจะได้อยู่โรงพยาบาลราศีสไลด์นี่ใกล้ๆบ้านเพิ่นนี่
ไอ้คือสิไปบ่ได้ดอก งานหลายหลายแห้ง
เนี่ย ก็คือว่าจังสั่น คือสิว่าจังสั่นไอโดม
น้องเที่ยวงานเหอะอยากเที่ยวงาน
วันนี้เขาเป็นตัวจริงในไอโดม
ขอเล่นเป็นทีม
เม่ เม่
อยากกินลูกชิ้น
แม่รู้มาบ่บ่นั่นแม่
ไหน
นั่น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 
อร่อยค่ะพี่
นั่นนั่น
เรือเริ่มเรือมีบอก เรือเริ่มเรือ มันคือหล่อแท้ เดี๋ยวเขายังมึงไก่กันนะหมอ
เออไป
เอาไอ้โดม คือจังว่าบว่าคือจังมากับผู้ใดบัดนี้
ใครอะโดม
เอาไอ้โดม เขาจิแสดงในมือนี้เขาเป็นตัวจริงเลยเพราะต้องมาเบิ่งเขาไหน
อันผู้ใส่เสื้อขาวแล้วอยู่สีใดเนาะ
ใครคะ ฉันเป็นแฟนเขา
ไม่นี่แฟนฉันค่ะ
อุ้ยไอ้โดม
คบกันมานานแล้วค่ะคุณเป็นใคร
อุ้ย ปุ่นปุ่นเสืออยู่
เดี๋ยวพี่ขอคุยแป๊บหนึ่งนะ
อย่านานนะ อุ้ยไอ้โดมก็จังไอ้ก็จังสี่ให้น้องถามมึงมื้อนี้น้องมาแสดงอยู่โรงพยาบาลราษีไศลไก่บ้านอ้ายนี่ น้องก็ดีใจได้น้องได้เป็นตัวจริง
น้องก็แค่หมอลำเขาเป็นสาวพยาบาล
น้องมันผิดหม่องใด
มันได้ตนหลานคอยแต่บาทกัน
น้องมันผิดหม่องใดไอ้โดม
ศาสตร์เพิ่นผสมโตแท้เนาะ
ไอ้โดมกลับค่ะไอ้โด ม น้องมันผิดหม่องใด
ปล่อยค่ะ ปล่อย
ยังสิถามเขาอยู่ว่าผิดหม่องใด เออมาลา
ไอ้โดมเบิ่งเขาก่อนได้บ่
มาหาลุงนี่ล่ะแม่เอ้ยมาลามาอยู่ก็ได้ก็ได้นะ
ไอ้โดม
เอาชีวิตจริงมาแสดงไอ้แม่แม่สู่
ไอ้โดมเบิ่งเขาก่อนได้บ่นี่คนก็หลายหลายเขาอยากคุยคุยอ้าย
เดี๋ยวพี่เคลียร์กับทางนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวพี่เคลียร์กับทางนี้ก่อนนะ
ไอ้โดม
พอๆกันซ้ำนี่ละ
ไอ้โดม ไอ้โดม
เขาพักค่อยๆนี่ขึ้นลมมา
ใจดวงนี้มี แต่ซ้ำเป็นเวรกรรมอันใดหนอ
อย่าให้ลายอย่าให้อย่าให้
จังได้มาพบพอ
ซ้ำผัวซ้ำผัว
ความเจ็บร้าวอยู่บ่ เศร้า
หาไผก็ได้ต้นหมอกันยังน้ำเพื่อกันยัง ขันบ่ได้อีนี้ก็เอาสาสมอำเภอเลยล่ะ
ลานา
อย่าให้ก็ยังว่าอย่าให้ ไอ้หอดประลัดเยอะ
ก่อนก้าวขึ้นเวทีก็มีเรื่องให้คิดมากมายแต่ต้องกองมันไว้
สิบ่เหมาะสมล่ะ
ตรงนั้น เพราะอาชีพเรานี้ มีชื่อว่าหมอลำอกสิช้ำน้ำตาสินองก็ต้องกองไว้หลังเวที
มาคุณหมอจิรวัตรวะล่ะมาขอ
โอละนอ หมอลำโอละนอหมอลำโอละนอ หมอลำ โอละนอหมอ ลำหมอลำมาแล้วจ้า ขอเสียงหน่อยค่ะ
คอยเด้อเด้อเวทีเพิ่นมี limit อยู่ไหม
ขึ้นหานก็ชวดทันทีอยู่ใส่ เอฟ ซี เอาขอเสียงหน่อย เอามืออยู่ซ้ายเอาเสียงอยู่ซ้ายป้ายไฟยกสูงสูงจักหน่อยหมอลำมาแล้วอย่าปล่อยอย่าชิมอย่าปล่อยอย่าลอยเทลอยเท เป็นหมอแต่บ่ได้อยู่โรงพยาบาลอยู่ประจำหานละหมอลำแท้ๆมีบุญบ้านใด มีงานอยู่สายเชิดชายกายใจทุ่มเท มีงานจ้างจังได้ตังดอกเดชีวิตร่อนเรอยู่แบบเท่ๆประจำ โอ้ โอ้ละน้อหมอลำข้าแต่ไปลำข้าแต่ไปร้องว่ามีเวลาหัวซาผู้ใด โอ้ละน้อหัวใจ สิหักผู้ใดสิหักผู้ใดก็ได้แต่เชิง หมอลำคนบุญน้อยขึ้นหานเลิศลอยลงหานมาต้อยต่ำ โอละนอหมอลำเคยโศกประจำมันช้ำแห้งเจ็บแห้งได้ขึ้นหานก็ใส่เต็มที่ขอบคุณ เอฟ ซี หากบ่มีเปลี่ยนแปลง ไปเล่นอยู่ไส ไปงานอยู่ไส ก็หอบอะไรตามไปทุกแห่ง หมอลำจึงยังมีแรงสิโอละนอ ฝากลูกคอกลำแฟน
สีเขียวสีเขียว
โอ้ละนอหมอลำข้าแต่ไปร้องข้าแต่ไปร้องว่ามีเวลาหัวซาผู้ใด โอ้ละนอหัวใจ สิหักผู้ใดสิหักผู้ใดก็ได้แต่เชิญ หมอลำคนบุญน้อยขึ้นหานเลิศลอยลงหานมาต้อยต่ำ โอ้ละนอหมอลำเคยโศกประจำสิตอนแน่เด้อแม่ ยังเหนียวแน่น เหนียวแน่นก็คือแฟน หมอลำหัวใจเที่ยวแต่ซ้ำก็มาพอแต่ฮักเขา ใจรัวรัว เอฟ ซี ซอยเยียวยา เอิ้นเฮาว่าดารา ซุปเปอร์สตาร์ไทยบ้านเออ ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว สีเขียวขอบคุณค่ะ
แล้วแล้วเราเวลา